สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปนะครับ ก็อยู่กับ MU49 เหมือนเดิมครับ อยู่กับ MU49 เหมือนเดิมครับ นะครับ อยู่กับ MU49 เหมือนเดิมครับ ก็หน้างานวันนี้ก็สบายสบายครับ MU49 ตัวนี้ แกเจ้าของแกมีแมคโครครับ หน้างานก็งานไถงานอะไรก็ ไม่เน้นเท่าไหร่ครับ ก็เอามาใช้งานตัวเองครับ เอามาใช้งานทำงานตัวเองครับ ก็ไม่ได้เน้นรับจ้างเท่าไหร่ครับ เพราะว่า เจ้าของแกทำธุรกิจ ถมที่ครับ รับถมที่ถมสระถมอะไรขุดบ่อขุดอะไรครับรถสทเสาครับ แก มีรถ แมคโครแมคอะไรก็ ทีนี้รถไถมันก็ หาไปร่วมทีมยากครับ แกก็เลย ออกมาเป็นของตัวเองเลยครับ มันง่ายครับ ครับล้อโตมาแล้วครับล้อโตครับ ตัวนี้เป็นยางเท่าไหร่ นี่ครับ ยาง9แล้ว ครับ ตัวนี้เป็นยาง9 9.00 ถ้าผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ยางใหญ่ครับคันนี้ เรามาดูลุยต่อครับ งานแบบนี้ก็สบายๆครับเหลือๆครับ ตัวนี้เป็น เปลี่ยนเป็นปลายท่อครับ ส่วนท่อพักก็เป็นของเดิมครับ เปลี่ยนเฉพาะปลายครับ เปลี่ยนปลายใหม่ครับ แรงเหลือๆครับ การทำงานครับแรงเหลือๆมากครับ แกคนขับแกฝีมืออยู่แล้ว การทำงานก็ไม่ต้องพูดถึงครับแกขับมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ของคูโบต้าแกไล่ขับมาตั้งแต่ รุ่น 45 ครับ แกไล่ขับมาตั้งแต่นู่นเลยครับ ประสบการณ์ก็ดูที่ฝีมือการขับครับ ก็ข้อดีของ MU มันก็ ความแตกต่างครับ ความแตกต่างการทำงานก็การ ตีช่วงล้อการอะไรก็ น้ำหนักตัว มันได้ครับ น้ำหนัก MU 49 นี้ได้พอดีพอดีเลยครับ มันก็มี ข้อได้ข้อเสียครับ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับ เพราะว่าการลุยโคลนลุยอะไรก็ มันก็สู้รุ่น L ไม่ได้ครับ จะให้ MU นะครับ MU ไม่ว่าจะเป็น MU 49 MU 57 ไปลุยเหมือน L ก็ไม่ได้ครับ และทีนี้ก็จะให้รุ่น L มาลุยเหมือน MU ก็ไม่ได้ครับ หน้างานมันขึ้นอยู่การเหมาะสมครับ ความเหมาะสมการวางหน้างานครับ ขึ้นอยู่ที่ว่า คุณวางหน้างานไปแบบไหนครับ คุณวางหน้างานไปรูปแบบไหน ทำอะไรครับ ขึ้นอยู่ที่หน้างานของคุณด้วยครับ มันก็ขึ้นอยู่ที่หน้างานที่คุณเลือกใช้รถด้วยครับ ตัวนี้เจ้าของเน้นไปทาง ดันดินครับ เจ้าของเน้นไปทางดันดินก็ แกเลือก MU49 ผมว่า ไม่น่าจะคิดผิดครับ แกผมคิดว่าถ้าเป็นงานล้มกองดิน ถมสระอะไรประมาณนี้ก็ผมว่า MU49 ดีครับ เหมาะดีครับ ผมว่าเจ้าของแกเลือกรถถูกแล้วครับ MU49 เหมาะมากครับ เป็นรถถ้าเทียบตัวก็ขนาดกลางๆครับ ผมว่าแกเลือกถูกครับ แกเลือกถูกแล้วก็ เพราะว่า MU49 น้ำหนักมันได้ครับ น้ำหนักมันดีเท่าๆกับ M62 M60 เลยนะครับ น้ำหนักมันได้ครับ ทีนี้ พวกอุปกรณ์อะไรก็ ใช้เวทเดียวกันหมดเลยครับ โครงผานอะไรผานก็ ใช้ตัวเดียวกันหมดครับ ใช้ตัวเดียวกันกับ60 62ครับ น้ำหนักมันได้ครับ ทีนี้ก็ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับฝีมือคนขับแล้วครับ ทีนี้การเลือกกันอะไรผมว่าแก เลือกถูกครับ แกคิดถูกแล้วก็ เลือกถูกมากครับ เพราะว่างานล้มกองดินงานทำอะไรก็ผมว่า MU49 นี้จบเลยครับ ใช้งานได้หลากหลายครับ แต่งานปั่นงานไถในตมก็มันก็พอได้ครับ แต่ มันต้องดูที่หน้างานเราด้วยนะครับ ต้องดูที่หน้างานว่าหน้างานแต่ละที่มันรถเราลงได้ไหมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องเสี่ยงครับ มันต้องเสี่ยงลงไปก่อนครับ มันถึงจะรู้ครับ มันต้องเสี่ยงลงไปก่อนครับมันไม่มีใครรู้ว่าตรงไหนจะจมตรงไหนจะไม่จมครับ มันบอกไม่ได้ครับดินแต่ละปี น้ำแต่ละปีครับดินแต่ละที่มันไม่เหมือนกันครับ มันต้องได้ลองก่อนครับประสบการณ์ มันบอกปัญหาทุกอย่างไม่ได้ครับ มันต้องดูที่ หน้างานเราด้วยครับ เนี่ยผมว่าชอบครับผมยังชอบเลยครับผมมี L5018 ครับ แต่มาเจอ MU49 แล้วผมชอบครับ พวกระบบอะไรก็เหมือน ก็ เป็นพี่เป็นน้องกับ MU57 ครับ ระบบอะไรก็ ดีครับ สวยงามมาก ดันนี่ใส่ ให้หนึ่ง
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 คัน
ไถให้สอง ให้ใส่ให้ใส่โลใส่เวลาไถ
คันไถก็ให้
ไถก็ให้
สอง
ดาบ
ให้กันฉุกเฉินว่ากันมันอันนี้ดินยากจังน้อยก็ใส่โลซี
โลซี ใส่
ให้หนึ่งดัน
ดาบมันชั่วดีกว่าดาบ เนี่ยดาบคอนโทรลเนี่ย ท่านได้ลองแค่เทียไปดาบ คอนโทรลมันนี่ไหม
ตัวใด
นี่ไหม ดาบหางนี่ไหม
โอ้ยนะ นั่นแหละมันก็นั่นขึ้นนี่ไป มันเอาขึ้นไว้นะเอาหางลงก็ตึ๊ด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  ล็อกตอนไหนนั่นนะนั่น
ต้องรอเบิ่งงามไถเนาะ
ทางไกล เฮ้ยท่านได้ไถได้ยังไงสักว่า
หลังคามันสูงเสีย แดดส่องหน้าซ้ำจอนเดียพุ่นแล้วเนี่ยหลังคาเนี่ย
เลิกแล้วแบบ
ใครเลิกแล้วติ
เลิกแล้ว5 โมงกว่าแล้ว ไปเที่ยวสุดท้าย
รถไถไปจอดไสครับบัดนี้
จอดบอลนะ
เอาออกไปนอนพุ่น
เลยไปจอดอยู่บ้านเลยครับ มอไซค์อยู่ จอดอยู่บ้านนะ
ขี่ไปจอดบ้านก็ได้เนาะใกล้ๆนึง
ใกล้ๆนี่
มัน ออกไปนี่นึงเนาะ เที่ยวสุดท้ายแล้วครับก่อนเลิกงานครับ จงไว้ผมลองมึงจะเขียวไงเด้อ <laughs> ลองเบิ่งว่าจะแห้งว่าไปตาติดใจวะ ว่าจะขอลองสักเที่ยวดูครับ มันเป็นยังไงครับ ยังอยากลิ้มรสอยู่ครับว่ามันเป็นยังไงครับ อยากรู้รสชาติครับมันเป็นยังไงครับ MU49 เนี่ย เพิ่งเจอตัวเป็นๆครั้งแรกครับอยากลองครับอยากลอง เพื่อได้เอาสักคันมั่งครับ ต้องดูที่คนขับด้วยครับมันยังไม่มีคนขับช่วยครับ ครับน่าจะเลิกครับเที่ยวสุดท้ายครับ น่าจะเลิกแล้วครับ ปิดท้ายเดก้าครับ น่าจะเลิกแล้วครับ จบเกมครับ เลิกแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ